ที่ร้านของเรานะครับกินสไตล์เหมือนก๋วยเตี๋ยวแต่เปลี่ยนจากเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นปากหม้อ ถ้าเกิดมาร้านพี่นะต้องสั่งนี่เลยปากหม้อทะเลหมอกใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วจะมีควันขึ้นมาใครเห็นก็ต้องถ่ายรูป ทะเลแบบกุ้งใหญ่หอยตัวใหญ่เลยนะใหญ่ๆเลยสวยๆอลังการมาก สวัสดีครับผมตั้งนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหน้าร่อนสวนครับตอนแรกอ่ะพี่ทำงานโรงงานพอถึงจุดหนึ่งอ่ะพี่อยากหารายได้เพิ่มพี่ก็เริ่มมองหาธุรกิจที่แถวบ้านเราไม่มีพี่แบบคนชอบกินปากหม้อแฟนชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือโชคดีว่าแม่พี่อ่ะทำก๋วยเตี๋ยวเป็นส่วนปากหม้อเนี่ยพี่ก็อาศัยครูพักประจำพี่ก็เริ่มหัดแกะทำยังไงลองทำดูเอาแป้งทิ้งวันหนึ่ง5-6 โลอ่ะก็เลยเริ่มพัฒนาแป้งพอแป้งมันลงตัวคุยกับแม่แม่ผัดไส้แม่ทำได้ไหมบังเอิญโชคดีอีกแม่พี่เป็นแม่ครัวมีฝีมือด้านนี้ก็เลยถามแม่ปรึกษาแม่ ก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก็คือปากหม้อหน้าล่อในสวนก็คือหน้าล่อจากน่ากินน่าอร่อยแล้วอยู่ในสวนก็เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหน้าล่อในสวนครับ ชอบสวนเนี่ยนะเพราะว่าอะไรไหมตอนเด็กๆพี่มี feel ที่ว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้วไปกินที่สวนหลังบ้านมันได้ลมแบบเย็นๆสบายพัดลมมาเปิดนั่นแหละพี่เอาบรรยากาศแบบตอนเด็กพี่เนี่ยมาใช้ในตอนนี้ ที่ร้านของเรานะครับก็เป็นกินสไตล์เหมือนก๋วยเตี๋ยวแต่เปลี่ยนจากเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นปากหม้อเมนูใหม่ของร้านเราคือปากหม้อห่อกุ้งปากหม้อห่อกุ้งเนี่ยมันจะแยกเป็น2อย่างคือเป็นปากหม้อห่อกุ้งสะดุ้งทั้งสวนก็คือจะเป็นกุ้งตัวใหญ่เด้งๆแล้วห่อแป้งจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อไปปากหม้อห่อกุ้งเนี่ยเราจะใส่น้ำซุปก็คือว่าลูกค้าสามารถเลือกน้ำซุปได้จะเป็นน้ำซุปน้ำใสต้มยำต้มยำโบราณนะครับเย็นตาโฟแล้วก็ยำเย็นตาโฟครับผม ถ้าเกิดมาร้านพี่นะต้องสั่งนี่เลยปากหม้อทะเลหมอกก็คือว่าปากหม้อของเราเนี่ยน้ำราดนี่เป็นแบบสไตล์ต้มยำแห้งแล้วก็ใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วจะมีควันขึ้นมาพร้อมเสิร์ฟซึ่งใครเห็นก็ต้องตะลึงใครเห็นก็ต้องถ่ายรูปอันนี้แหละคือจุดดึงดูดโฆษณาให้พวกเรา อาหารพี่ราคาถูกสตาร์ทด้วยเป็นเส้นจะ35 บาทธรรมดานะเกิดเป็นทะเลก็เป็น45 บาทส่วนถ้าเป็นปากหม้อเครื่องหมูนะสตาร์ทอยู่ที่40 บาทพอเพิ่มเครื่องทะเลไปเนี่ยก็เป็นแค่60 บาททะเลแบบกุ้งใหญ่หอยตัวใหญ่เลยนะส่วนปากหม้อทะเลหมอกเนี่ยใหญ่ๆเลยสวยๆอลังการมาก100 บาท ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหน้าร่อนในสวนนะครับผมหยุดแค่วันจันทร์ครับผมแล้วก็เปิด9 โมงเช้านะครับปิด4 โมงเย็นครับใครที่เบื่อเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่บะหมี่นะครับผมมากินปากหม้อครับอย่าไปเชื่อใครครับว่าอร่อยต้องลองกินเองครับผม